ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราพามาดูความสง่างามของคุณตาทองใบนะครับ ก็ตอนนี้คุณตากำลัง เดินทางอาบน้ำยามเย็นนะครับ เอฟ ซี เออ ก็เป็นช้างที่ สง่างามที่สุดของจังหวัดสุรินทร์ก็เลยก็ว่าได้นะครับ ดูครับ ยังรอยังรอครับ อ่าสวัสดีครับควานขัน สวัสดีครับคุณตา อ่าโอเคครับ
หมายครับสวัสดีครับควานหมายครับ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาแล้วนะครับ สุดยอดจริงครับ ช้างที่สง่างามที่สุดของจังหวัดสุรินทร์นะครับ เดินมาอย่างเท่เลยนะครับ ตรงนี้ก็โตโต้นะครับ พี่โตโต้จะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ ดูครับ ตรงนี้นี่พี่โตโต้นะครับนี่
มีน้องวัวด้วยน้องวัว
โอ้ยรุ่นนี้ไม่มีตื่นครับ
มัดเฉาะนะเรา
นะ
ทอง เรือมัดเฉาะไว้เงี้ย
ดูครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ เอฟ ซี บรรยากาศอยู่นี่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะครับ มองไปทางไหนก็มีแต่ช้างครับ
ก็ไม่มาได้นะครับไม่ไม่ครับเดี๋ยวนี้นะครับเหมือนตอนคุณปู่ทองใบลงน้ำนะครับ เพราะว่ เวลาเดินจะอาบได้ แต่ก็น่าเต้นอยู่ จะอาบน้ำได้เลย
โอเคจะเดินฝั่งไหนคุณตา
ตัวไปที่แทงวันวันที่แทงวันคู่ ดู จับ
มันโกแปะวะ
อืมแบบจะทำ คือจะปวดยังไงเลยดิ
มีระแวงนะครับ เอฟ ซี แหมเดินเดินตูดแค่นี้ก็ดูมีเลนะมีเลนะคุณตา
ดูนอนทุกกำลังอยู่เนาะ
ฮะ
โอ้น่าอุ้ยจะบวยกัน ก็คอมเมนต์ได้ครับนะ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวบอกคุณปู่ทองใบลงน้ำผมก็จะได้ตอบคอมเมนต์ให้แม่ เอฟ ซี แล้วก็ชมคุณปู่ทองใบเล่นน้ำด้วยนะครับ
เออ
ไปอีกดูด้วยตา
บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ ดูครับ
เอาบิ๊กลากยื่นกันเลย โชว์ ดูที่เราแก้ว
โอ้บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ เอฟ ซี
นี่ครับยามนี้ครับมีช้างรอบ
นี่ครับ
เป็นรอบ
ฝั่งนู้นก็พี่ออมสินนะครับฝั่งไกลๆนู้น
เป็น สนามจ็อกกิ้งนะครับ
ฝั่งนู้นก็พลายมอสนะครับพลายมอส พลายมอสพลายเต็งลี่นะครับฝั่งนี้ เออ
หญิงคนสวยนะครับพลายแท็กซี่อยู่ไหนคะพลายแท็กซี่อยู่บ้านนะครับพลายแท็กซี่อยู่บ้าน คุณปนานะครับสวัสดีค่ะน้องฉัดสวัสดีคุณตาลุงตาคุณตาทองใบ ดีครับเดินทางตามนะครับ เอฟ ซี ครับรถคุณตา ก็ผมก็ไม่ค่อยมาหาเขา กี่วันแล้วสองวันแล้วผมไม่ได้ไป
อาบน้ำแล้วครับ หนึ่งสองสาม เทื่อง เหมือนเด็กไหมคุณตาเหมือนเด็กไหม นี่เรียบร้อย เวลาช้างลมนอนนี่ ถ้าหันหลังหาตูดเขานี่จะไม่ตกนะครับอย่าหันหน้าหาหาหัวเขานะครับ ถ้าเวลาเขาเอาหัวลงแล้วก็ถลายขึ้นมานะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ เป็นบรรยากาศที่หาดูได้ยากมากเลยนะครับ นู่นครับ ลายล้อมไปด้วย ช้างนะครับนี่พลายออมสินนะครับ น่าจะตกมันประมาณสองเดือนแล้วมั้งครับนี่พลายออมสินนะครับ ฝั่งทางนี้ เอา เออ เออดูคุณตา เยอะ ดูคุณตา เออแน่นอนแน่นอน เฮีย อืม นี่ครับ เอฟ ซี ครับบรรยากาศมุมกว้างนะครับนี่ ดูครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ดูครับ ก็มีแต่ช้างนะครับ นี่ครับ คุณตาสั่งบนดูนะครับ ฝั่งไกลๆดูพี่ออมสินนะครับขยิงโกโก้ไง ขยิงโก้ข้างโก้หวาเนาะ ไอ้ตรงเพะมองบ่แม่ตรงเพะบ่ เออ สวยงามครับสวยงาม โอ้ จกหูนะครับนี่ จกซ้าย ซ้ายนี่ เอาขวาหน่อย นี่เออ สมัยแต่ก่อนนี่ไม่มีไม่มีครุนี่ไม่ต้องพึ่งนะครับ สั่งได้อย่างเดียวเลยนะครับ นี่มีชำเลืองไม่ต้องชำเลืองผมครับคุณตา
จำเรืองดูเฉยๆ
ดู
ถ้าอยู่ด้วยกัน
โอเคครับผม เราไปอยู่ข้างหน้าครับ เดินมาอย่างเท่เลยนะครับ
อันอันอันไหนพูดได้ละ ไออัน
อือหือ มาแล้วนะครับ เดินมาอย่างไวเลย ไม่ทันเลย โอ้ เดินไวมากเลยคุณตาเนี่ย ทำไมเดินเร็วเถอะ จ้วงเอาจ้วงเอาถึงบ้านเลยครับแป๊บเดียว โอ้ ต้นถ่อนด้วยนะครับ แต่วันนี้ผมรู้สึกว่าคุณตาทองใบนี่จะอ้วนผิดปกตินะครับ ก็ไม่ได้มาอัปเดต หลายวันแล้วเนาะตา คิดถึงอยู่ครับ วันนี้คิดถึงคุณตา ครับผม ก็วันขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับทริปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับควานขัน สวัสดีครับสวัสดีครับคุณตา